สวัสดีค่ะ วันนี้กลุ่มของดิฉันจะมานำเสนอการใช้โปรแกรม ArcMap สิบ ในหัวข้อเรื่องการสร้างความสัมพันธ์ระหว่างตาราง Join and Relate นะคะ ขั้นตอนแรกให้เราไปเปิดโปรแกรม ArcMap สิบ ขึ้นมาก่อนค่ะ เมื่อเปิดโปรแกรมขึ้นมาแล้วนะคะ ให้เราไปนำข้อมูลที่อยู่ในโฟลเดอร์ปราจีนบุรีออกมา ให้เราไปที่โฟลเดอร์ของ soil underscore grp เลือก soil underscore grp ที่เป็น polygon ออกมานะคะ แล้วให้เรา open attribute จากนั้นให้ไปเลือก soil code ออกมาค่ะ คลิกขวา Open เพื่อดูว่าตารางสองตารางนี้มีความสัมพันธ์แบบไหน ซึ่งในที่นี้ตารางสองตารางนี้จะมีความสัมพันธ์แบบหนึ่งต่อหนึ่ง เพราะใน ไอ ดี สามารถบอกค่าได้ค่าเดียวนะคะ เมื่อเราทราบความสัมพันธ์ของตารางนี้แล้ว ให้เราไปเปิดตารางของ soil underscore grp ไปที่ Table Option เลือก Join and Relate เลือก Join ค่ะ ในช่องแรกให้เราใส่ค่าของ soil ไอ ดี ลงไป ส่วนช่องที่สอง เราต้องการเอาไปจอยกับตารางที่ชื่อว่าอะไรให้เราเลือกอันนั้นนะคะ ในที่นี้เราจะใช้ soil code ค่ะ ส่วนช่องที่สามให้เลือก soil ไอ ดี โอเค จากนั้นจะมีผลลัพธ์ที่ได้ดังรูปนะคะ คือจะมีการเชื่อมความสัมพันธ์ขึ้นมา แล้วเราก็ปิดหน้าต่างไปเลย remove remove ออก ต่อไปจะเป็นการเชื่อมข้อมูลแบบ relate นะคะ ให้เราไปเปิดข้อมูลใน lab ห้า เลือกข้อมูลที่เป็นอำเภอที่เป็น polygon นะคะ ให้ลากออกมา Open Attribute จากนั้นให้เลือกข้อมูลอีกหนึ่งข้อมูลนั่นก็คือ Village Relate นะคะ ที่มันเป็นตารางให้ลากออกมา แล้ว Open ค่ะ แล้วก็เราก็มาดูความสัมพันธ์ของสองตารางนี้ว่าเป็นแบบไหน ซึ่งสองตารางนี้จะมีความสัมพันธ์แบบหนึ่งต่อกลุ่ม เพราะหนึ่งอำเภอมีหลายหมู่บ้านนะคะ ให้เราไปเปิดตารางของอำเภอ แล้วก็ไปที่ Table Option นะคะ เลือก Join and Relate ใช้คำสั่ง Relate ค่ะ ช่องแรกให้เราเลือก field ที่ชื่อว่าอำเภอโค้ดเป็นตัว Relate นะคะ ช่องที่สองก็เลือก Village Relate ค่ะ ช่องที่สามให้เลือกอำเภอโค้ดเพื่อนำมาเป็นตัวเชื่อม กดโอเคค่ะ เมื่อเชื่อมแล้วก็จะมีข้อมูลเพิ่มขึ้นมาจากเดิมนะคะ มาถึงการคำนวณค่าสถิตินะคะ ซึ่งการคำนวณนี้ต้องเป็น field ที่เป็นตัวเลขเท่านั้นนะคะ ให้เราไปเลือกอำเภอออกมา จากนั้นให้ Open Attribute ของอำเภอนะคะ คลิกขวาที่ Field Area เลือก Statistic Statistic นะคะ อันนี้ก็จะเป็นกราฟที่แสดงค่าสถิติออกมานะคะ จะได้ข้อมูลค่าทางสถิติออกมา จากนั้นจะเป็นการสร้างกราฟนะคะ ให้ใช้ข้อมูลอำเภอแบบเดิม แล้วไปที่เมนู View ค่ะ กราฟ Create ซึ่งในช่องกราฟท้ายนะคะ จะเป็นชนิดของกราฟ มี สาม ชนิดก็คือ Bar Line Area นะคะ ส่วนใน Layer คือตัวสร้างกราฟ เราจะใช้ข้อมูลอำเภอเป็นตัวสร้างนะคะ ในข้อมูล Value จะเป็นตัวที่เราต้องการใส่ในกราฟนะคะ เราจะใส่ค่า Area เข้าไปค่ะ Bar Style ตัวนี้นะคะ ก็คือรูปแบบของกราฟ ซึ่งจะมีหลายรูปแบบด้วยกัน แล้วแต่ว่าเราจะเลือกแบบไหน เมื่อเราได้ตามที่เราต้องการแล้ว เราก็ next ต่อไป แล้วก็ finish จะได้กราฟออกมาในลักษณะนี้นะคะ ต่อไปก็คือการ Export กราฟ คลิกขวาที่กราฟนะคะ เลือก Export ให้เราเลือกไฟล์เป็น JPEG แล้วก็ Save นะคะ Save ให้เราตั้งชื่อตามที่เราอยากจะตั้งเลยค่ะ แล้วก็กด close ไปเลยนะคะ ถ้าเราต้องการให้กราฟของเรามีลักษณะเป็นสามมิตินะคะ ให้เราดับเบิลคลิกไปที่กราฟ เลือก Appearance นะคะ แล้วก็ติ๊กตรง Graph in ทรี ดี View โอเค ก็จะได้รูปกราฟแบบนี้นะคะ ที่เป็นสามมิติ ถ้าต้องการ Copy หรือ Save หรือ Send ให้คลิกขวาเลือก Export เหมือนกันนะคะ ต่อไปคือการสร้างตัวรายงาน การสร้าง Report นะคะ ให้ไปที่ View Report Report Create Report นะคะ อันนี้คือตัวข้อมูลว่าเราต้องการจะนำข้อมูลตัวไหนบ้างที่จะ report เข้าไปในตัวรายงานของเรานะคะ ให้ถ้าเกิดเราจะข้อมูลตัวไหนแล้วก็คลิกไปแล้วก็คลิกลูกศรให้ไปเข้าใน Report File นะคะถ้าเกิดเราได้ตามที่ความตามที่เราต้องการแล้วก็ให้กด next ไป next ไปเรื่อยๆ จนถึงหน้านี้นะคะ หน้านี้ก็คือตัวรูปแบบรายรายงานนะคะ ว่าเราจะเอารูปแบบไหน ถ้าได้แล้วก็กด next ไปนะคะ แล้วก็อันนี้ก็คือการตั้งชื่อนะคะ ว่าเราจะให้กราฟเรามีชื่อว่าอะไร เสร็จแล้วก็ finish ค่ะ อันนี้ก็จะเข้ามาอยู่ในตัวรายงานของเราแล้ว ถ้าเราต้องการจะแก้ไขก็ให้ไปที่ edit นะคะ ถ้าถ้าเราแก้ไขเสร็จแล้วก็ run ค่ะ แล้วก็ save save นะคะ เราสามารถนำไปไว้ในแผนที่ได้โดยการ add report to ArcMap นะคะ Page โอเค ก็จะทำให้ค่าเมื่อกี้มาอยู่ในแผนที่ของเราแล้วนะคะ อันนี้ แล้วก็จะมีการนำเข้าของกราฟนะคะ ให้ไปที่ insert picture แล้วก็ไปเลือกรูปกราฟของเราค่ะ แค่นี้ก็เรียบร้อยแล้วนะคะ ดิฉันขอจบการเสนอการนำเสนอการสร้างความสัมพันธ์ระหว่างตาราง Join and Relate เพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ